มาจ้า วันนี้มีลูกค้าต่างชาติสองคนมาซื้อกับข้าวที่ร้าน พวกนางน่ารักมาก พวกนางดูตื่นเต้นกับอาหารวันนี้ของเรามากเลย เพราะว่าเราทำกับข้าวหลายอย่างเลย นางก็สอบถามว่ามีอะไรบ้าง เราก็อธิบายว่าอันนี้อะไรอะไรอะไร พวกนางก็ชี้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  สรุปได้ว่าวันนี้พวกนางกินแกงพะแนง แล้วก็ผัดกะเพราปลาหมึก แล้วก็ผัดผักสามอย่างเราก็คิด 70 เพราะว่าปลาหมึกจะแพงกว่าเพื่อนเลย เราก็อธิบายให้พวกนางเข้าใจ พวกนางก็โอเค แล้วก็ขอน้ำเพิ่ม ดีใจใหญ่เลยดูสิ คนที่เป็นผู้หญิงเหมือนจะอยากได้อะไรเพิ่มเติมก็เลยชี้ไป แล้วก็อ่ะ แถมให้ นางก็ยิ้ม อ่ะ เสร็จแล้ว เราก็เลยบอกให้พวกนางไปหาที่นั่งได้เลย นางก็ยังเหมือนแบบถามหาพวกเครื่องดื่ม เราก็ตอบแบบว่ามีน้ำส้ม น้ำเป๊ปซี่ น้ำเปล่า แล้วก็ราคาไปจ้ะ เป็นเรื่องน่ารักน่ารักวันหนึ่งเลยวันนี้